ครับ สวัสดีครับ ดู เวฟทรงเชงครับ เวฟร้อยทรงเชง เวฟวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น เนี่ยมาดูครับหนาๆเวฟทรงเชงครับเดิมๆโหลดต่ำ เปลือยกาบ <laughs> เนี่ยวัยรุ่นทรงเชงครับ เดิมๆเนาะหรือไง ขาหมกหรือไง <laughs> โอ้อันนี้ก็แต่งอย่างเดียวใช่ไหม อ่า
รูท่อครับ
ครับทรงเชงครับผม หรือว่าทรงโครงไก่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่ครับ วัยรุ่นครับวัยรุ่นวัยรุ่น นี่แต่งยังไหมเนี่ย <laughs> แต่งยังไหมเนี่ย โอ้เปื่อยเปื่อยใช่ไหม โอ้ เขาเรียกว่าอะไร ไล่เบาไง เวฟ100S นี่ครับโอ้โห ผ่านในการความแรงครับนานา <laughs> นี่ครับความแรงครับผมสเตอร์เดิม ครับเดิมๆครับผม ไม่เดิมแล้วเนี่ย <laughs> เพราะขาดขนาดนี้ไม่เดิมแล้ว ไล่เบาเนาะ โอเคครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะ ทรงอกไก่หรือว่าเป็นทรงเชง <laughs> วัยรุ่นเจอกันทรงเชง